ครับ
เป็นนักร้องคนเดียวที่ใส่แว่น เออเหมือนผมไงหน้าตาถึงถึงแม้ว่าหน้าตาจะแย่กว่าผมนิดนึงก็โอเค
ก็ใส่เหมือนคุณไงใส่เหมือนคุณไง โอ้โห งั้นคุณไปร้องแทนเขาเลยดีกว่า
ไม่ไม่ของผมไม่ได้จุดขายที่หน้าตา
จะขายที่ไหน
ผมเน้นที่ลีลา
โอเค
ในการพูดเออ
อ่ะเดี๋ยวเรามา sound check นิดนึงนะฮะท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมพร้อมหรือเปล่า
ครับผม
โดยเราจะให้รหัสหนึ่ง สอง สามแล้วผมถามว่าพร้อมหรือยังส่งเสียง
สามฮะ ถ้าพร้อมปุ๊บคุณหกสูงเลยไม่ใช่เหรอ
ครับ ไม่ใช่ส่งเสียงนะครับดัง
อ๋อส่งเสียง
ๆให้น้องๆเขานิดนึงอ่ะ
โอเค
หนึ่งสองสามพร้อมหรือยังครับ
พร้อมไหมฮะ
อุ้ยสนั่นหวั่นไหว
you you ready
เฮ้ยเฮ้ย
ready yeah ready go นะ
แย่แย่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
one two three go โอเค
เออ
เออ
โอเคโอเค เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนไทย
เสียงเมื่อกี้ เสียงเสียงแค่เมื่อกี้นี่คือยังไม่เล่นแน่นอน
เออไม่ใช่คนไทย ฮะ
เสียงแค่เมื่อกี้คือยังไม่เล่นแน่นอน
ไม่เล่น
เดี๋ยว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 ขออีกทีขออีกทีขออีกทีเดี๋ยวนะใครถือโทรศัพท์ใครถือน้ำใครถืออะไรวางก่อนนิดนึง
เออ เอาใหม่นะ เอาใหม่ลองดูอีกที พร้อมกันนะฮะพร้อมกัน
โอเคนะหนึ่งสองสามพร้อมหรือยังครับ
หนึ่งสองสาม yeah ก็ก็เขาบอกว่าให้เราไป
เย้ โอเค โอเค
ไปได้แล้ว
โอเค ไปได้แล้วจะฟังเพลงแล้ว
โอเค เออ
โอเค
ก่อนจากกันไปฮะบอกไว้เลยแล้วกัน
ครับผม
<laughs> ก็ทุกท่านพร้อมแล้วแล้วก็พร้อมแล้วแหละนะครับก็ทุกท่านฮะ
ครับผม
Asiatique The Riverfront นะครับความสุขเหนือเหนือกาลเวลา
ครับ
พาทุกท่านไปพบกับ Ast สิบเก้า วง The หัวตะเข้แบนด์
วง The What Band
สวัสดีครับพวกเราวงหัวตะเข้แบนด์นะครับ Ast สิบเก้า นะครับ เพลงแรกมาฟังกันซึ้งๆ ชิวๆก่อน คำบางคำครับ
ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว และยิ่งมากขึ้นทุกที เพิ่งรู้ว่ารักเธอขนาดนี้ เพิ่งรู้ว่าทั้งหมดใจที่มี คือ เอาออกมา รักกันอย่างเมื่อวันก่อน เอาออกมา ฉันรอคอยวันให้เธอย้อนกลับมา อย่างวันนั้น คงจะมีบางคำที่ฉันเพิ่งบอกเธอไป แล้วเธอโกรธฉันคงจะมีบางวันที่รักเรา ถูกลืมไป ช่วยยกโทษให้ฉันที มาได้ได้ บอก ให้ฉันที ปะเดดาดาบา และคงไม่ยากเท่าไร แต่วันนี้จะบอก ออกไป ว่าเธอคือที่สุดในดวงใจ กลับมาได้ ไหม ว่า รักกันอย่างเมื่อวันก่อน ตลอดมา ฉันรอคอยวัน ให้เธอย้อนกลับมา อย่างวันนั้น คงจะมีบางคำที่ฉันเพิ่งบอกเธอไป แล้วเธอรักฉัน คงต้องมีบางวันที่รักเรา ถูกลืมไป จะยกโทษให้ฉันที่ Come to see me once in a while. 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 Come to see me once in a while.